Det bara i, ibland paus bara den.
Den.
Ja.
Okej. Den går nu.
Okej, det, det เออกูนี่ jag ska พูดกันไหมสวัสดีค่ะมื้อนี้ย่าจ๋าจะพามาหดสวนเด้อค่ะเด้อเฮ็ดสวนแล้วพามาหดสวน
Ja.
นี่ค่ะ การสีดน้ำหดผัก อันนี้ผักบุ้งค่ะพี่น้องผักเพราะว่าคันบ่เอาพยางครอบจังซี่ผักบ้านเฮามาปลูกมันก็บ่งามบ่ขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะปลูกก็พอได้กินได้แบ่งเพื่อนแบ่งฝูงกินค่ะพี่น้องหดเปียกๆจักหน่อยเพราะว่ามื้อใดบ่ได้ออกมาก็มันก็สิได้ไอ้มันสิได้ซุ่มค่ะพี่น้องนี่อันนี้ก็เป็นผักของฝรั่งค่ะพี่น้องผักของฝรั่งอันนี้บ่แม่นต้นกะหล่ำกะหล่ำมันเป็นหัวโคนน้อยๆแม่ค่ะหัวซ้ำโปมือแม่ค่ะพี่น้องแต่ก็อันนี้ก็เป็นคือเป็นคือดอกบรอกโคลีแต่บ่แม่นใบเพิ่นนี่เอาไปผัดแซ่บค่ะพี่น้องเป็นมันๆเป็นผักของฝรั่งมันมีวิตามินหลายค่ะพี่น้องต่อมาก็เป็นผักหอมบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้องอันนี้ก็หัวโบรโคลเรอระเบียตูด
Rödbetor, ja.
อ่าที่มันเป็นหัวแดงๆล่ะค่ะพี่น้องงามบ่
Mycket torrt, mycket vatten.
โซ่
Paus lite, va?
อ๋อนี่ยายจ๋าพาเขามาหดบักพริกเนาะค่ะเนาะนี่พริกกำลังเป็นดอกน้อยค่ะเป็นดอกดกดกพี่น้องอืมพริกคันบ่ปลูกใส่ในแวคคูดบ่ปลูกใส่ในอันนี้มันก็บ่ขึ้นให้เฮาเนาะยายจ๋าเอาได้เอาเปลือกไข่ค่ะมาใส่พี่น้องเปลือกไข่มาใส่ให้เพิ่นมื้อนี้โอ้ยอันบ่ได้ท่านได้กินข้าวเที่ยงอยู่ค่ะพี่น้องจนพ่อใหญ่เลิกงานมาแล้วมาเฮ็ดเวียกกะเพิ่นไปน้ำสวนค่ะพี่น้องจนพ่อใหญ่โทรมาหาว่าเลิกงานแล้ว <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะพี่น้องเนี่ยบ่ายสี่โมงห้าโมงละหกสี่หกโมงแล้วค่ะพี่น้องยายจ๋าขันมาเฮ็ดเวียกก็เป็นจั่งซี้ละบ่อยากกินข้าวกินน้ำเลยเด้ต้นพริกค่ะต้นพริกออกดอกออกหมากแล้วค่ะเป็นหมากแล้วพี่น้องเป็นหมากใหญ่ๆอุปุบักเขือก็เป็นหมากเป็นหมากหน่วยหนึงแล้วค่ะพี่น้องบักเขือยาว ค่ะก็มีต้นโหระพาต้นหนึ่งเพื่อนร่วมสวนเอาให้ค่ะพี่น้องย่าจ๋าก็สิจงไว้ถ้าเอาดอกเอาพันธุ์มันนี่มันสิได้บ่มันสิได้พันธุ์ได้เม็ดมันบ่ค่ะพี่น้องเนี่ยว่า นี่ นี่อันนี้คืออยู่ในแบคคูดค่ะพี่น้องนี่ ย่าจ๋าก็สิมาเฮ็ดจังซี่ล่ะเพิ่น เพิ่งมันเป็นไห้บ่มันไตกินนี่ขนาดเฮาเอาผักคะน้าไว้ล่อมันได้ค่ะพี่น้องบ่ให้มันขึ้น นี่มันนี่เบิ่งยอดผักตำลึงย่าจ๋าดูล่ะ อืม ผักตำลึงมาปลูกคันมันสิได้กินบ่ปีนี้ พี่น้องว่าสิเอาต้นไม้มาใส่มันอยู่ <laughs> เบิ่งกระป๋องย่าจ๋าเฮ็ด นี่ค่ะ นี่บักเขือค่ะนี่ต้นบักเขือ มีลูกหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง นี่ต้นพริก นี่ลูกพริกค่ะพี่น้อง นี่ลูกพริกลูกใหญ่อยู่ นี่อันนี้ก็เป็นมะพริกบ้านเฮากำลังสิออกมากำลังสีติดหน่วยค่ะดอกกำลังดกดกพี่น้อง นี่แหละคันเฮ็ดกับพ่อไว้ได้กินปีหนึงย่าจ๋าได้ไว้มันหนาวก่อนก็ได้ห้ากิโลค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ตะไคร้มาปลูกใส่กระถางค่ะพี่น้องซ้ำ ซ้ำใส่น้ำไว้มาปลูกใส่กระถางว่ามันจะได้จักกิ่งจักนอนี่ นี่แหละค่ะพี่น้องอยู่บ้านนอกอยู่เมืองนอกกับมาอยู่บ้านนอกก็เป็นสิล่ะค่ะพี่น้องเอาค่อยตามมาเบิ่งน้ำกันอีกค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือเขือเนาะค่ะเนาะ มะเขือเขือน้อยค่ะย่าจ๋าปลูกมะเขือเขือน้อยค่ะพี่น้องดกดกคุณนะ ดก หน่วยใหญ่ๆมันกินบ่แซ่บย่าจ๋าซื้อกินก็ซื้อแต่หน่วยน้อยๆค่ะพี่น้องคุณนะ จ้ะคุณนะดอกดกเต็มอยู่ นี่กำลังอันนึงกำลังสิสุกแล้วค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ คุณนะ ค่ะพี่น้องมาเบิ่ง